สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้มากินเนื้อย่างกันจ้า วันนี้หลานเขยกับหลานสาวมาหานะจ๊ะเนาะนี่หอมๆเลยกินกับข้าวเหนียวนะจ๊ะเนาะ ไปเราไปกินกันเลยจ้า พี่น้องเสร็จแล้วทีนี้ หั่น หั่นหั่นแล้วสิได้ไปกิน ปาด นี่น่ากินไหมล่ะนี่
ตุน
โอ้โห เดี๋ยวหั่นเดี๋ยวไปกินกันพี่น้อง ให้หลานเขยหั่นนะคะ
นี่น้ำจิ้มครับ
น้ำจิ้มก็มี
เดี๋ยวใส่ดีเพิ่มจักหน่อย
ค่ะ
มันบ่ขม ต้องเอาขมๆจ้ะ
แจ่วขมใช่ไหมล่ะอืมใส่ใส่ดีเข้าไปเนาะ
ดีสดดีแท้
แต่ว่าของจินจะใส่แบบบ่ใส่ดีเนาะอีกถ้วยหนึ่งแยกกัน นี่ปาดใส่ดี ขมๆเลยเนาะ
ขมคักบอกเลย
<laughs> กินขม หอมหอมใส่พริกไทยเนาะ ร้านให้ได้กินร้านเคยใส่พริกไทยหอมๆเลยพี่น้องอู้ย่างใหม่ๆกินกับข้าวเหนียวนี่สุดยอด
ไปรอได้เลย
เดี๋ยวเราไปกินกันเนาะจ้าเนาะ นี่พี่น้องเสร็จแล้วเราจะกินกันแล้วนี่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 เนื้อย่างหอมๆเลย อ่ะก่อนไปกินยิงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบในเด้อค่ะมีทั้งเพจแล้วก็ YouTube เนาะค่ะเนาะจึงได้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
ขอบคุณครับ
หลานสาวกับหลานเขยมาหาเนาะจ้ะมื้อนี้ไปกินกันเลย เดี๋ยวจินให้ ให้หลานเขยติดไม้เนาะจ้ะเนาะ
ติดตาม
ไปกินกันเลยหลานสาวชื่อตั๊กกับ
มาครับ
ชื่อติ๊ก
เออติ๊ก <laughs> พี่สาวก็ชื่อตั๊กกินกันเลยดีๆเรียกสับกัน ติ๊กกับแจ็คโอเคไปกินกันเลยจ้า
แจ็คครับ มาครับจวดจวดครับ
อืมกินน้ำมองนี้แหละจ้ะ
ข้าวเหนียวครับข้าวเหนียว
มีข้าวเหนียวน้ำ อ่ะติ๊กกินเลย โอ้เนื้อย่าง แจ่วมีแจ่วอันนี้เป็นแจ่วขมติจ้ะนี่ ของร้านเคยว่านี่
ขมครับ
นี่แจ่วขมกินกับกินแจ่วธรรมดากับหลานสาวเนี่ยอ่ะกินติ๊ก
ไปครับจวด
นี่เลย
บ่เว้าหลายเลยผม <laughs> จวดอย่างเดียว
เพิ่งได้หยุดงานก็เลยมา มาหา บ่เห็นหน้าจริงบ่เป็นหยังเนาะจ้ะเนาะมา ติ๊กข้าว
คุณเย็บมาไหมอีกตัว
บ่เหยียบหรอกเอากินเลย ผักก็มี ผักซี่ต้นหอมเลยจ้ะลืมบอก อือหือ หั่นมาเบิดย่างหลายเลยคุณน่ะชิ้นใหญ่ๆแซ่บๆเลย หอมพริกไทย อืม
กินอย่างเดียวได้ผม
อืมแซ่บมาก หอมพริกไทยเนาะ
หอม
อืมคุณพี่น้องเอ้ยยั่วๆหน่อยอืม <laughs> เพิ่งได้หยุดงานกันเลย มาเที่ยวแวะมาเอาของนั้นแวะมาเอาข้าวสาร ฝากมันจากบ้านนอกนะจ๊ะ ติดกินกินหลายๆเลย
จึงได้กินเดียน หลายเป็นจึงจึงได้กินเดือ ถึงบ่
ถึงเอาไว้นั่นแหละ ผักหอม หิวข้าวพี่น้องมาย่างเนื้อกินกันเลย
ข้าวเช้าข้าวเที่ยง
เขาแรงเขาแรง <laughs> บ่ายแล้ว
แซ่บมากเลยจ้า
อย่างตั้งแต่หาโมงพุ่น มาแล้ว
ห้าโมงเช้ามีข้าวเที่ยงด้วยพี่น้องข้าวเที่ยง นี่เลย จิ้มจิ้มแจ่ว
เบาบ่แก้วคม
อืม
ได้ปีหลายโพด
อืมครับ
ทั้งบีทั้งพริก
แซ่บอีหลีแซ่บอีหลีข้าวเหนียวกันนึ่งเองฮ้อนๆเลยพี่น้อง โอ้ยสุดยอดแซ่บ
นะครับข้าวเหนียวฮ้อนๆ
ผ่าน
ข้างขาก็ได้จ้ะ หอมดี โดนๆมาเที่ยนึงแล้วจ้ะเนาะเห็นมาเฮ็ดให้กินเลย เนื้อย่างเนื้อติดมัน
อ่าคือผักเนี่ย
เบบี้คอร์ส
คือผักกาดแก้ว
อืมคล้ายๆจิ้มจิ้มจิ้ม อืม เนื้อย่าง
อืมพริกเผ็ดตัวละ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เผ็ดดีขนาดพริก
คนจะมาพริกใจ
โอ้โหเนื้อหนึ่งโลสิ
โลหนึ่ง
มาเด้อพี่น้องเลยเป็นโลเลย
เนื้อแพงกินหมูเนื้อหมูกินแพง
เดี๋ยวนี้หมูแพงก็เนื้อเหรอ
แม่น
ไม่เข้าใจหมูคือแพงวะเนาะ ตัก
อืม นั่นกลับบ้านเขาต้องกินหมูกระทะ
ใช่ไหมแพงแค่ปีใหม่เนี่ยเนาะ
แม่น
อืม จิ้มจิ้มจิ้ม นี่เลยพี่น้องเลย
ลูกคือบ่ลองขมเบิ่งนี่
อืม ผักซี่ก็ถูกเนาะโอ้ผักถูกเนาะตอนเนี้ย
งามคัก
เอาไปสิบบาท
ตอนนั้นอุ้ยแพงมาก
ผักชีโคตรงามอะบอกเลย
เนาะ
สิบบาทกำบักใหญ่
เฮ็ดงานอยู่ กับน้องชายแหละแต่ว่า บ่ได้มาหาจักเที่ยหม้องเดียวกัน
เบิ่งเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ กดกด Subscribe
จิน
ช่องช่องอิหยังก็
จินพาแซบ
กินพาแซ่บครับ
เป็นป้าแล้วเนี่ยเป็นป้าหรือเป็นยายก็บ่รู้แล้วเนาะ
แซ่บอีหลี ช่องเพิ่นช่องเพิ่นนี่สมคำล่ำลือเลยแซ่บอีหลี กินพาแซ่บ หยุดบ่ได้
แซ่บๆเลยมาเลยพี่น้องเลย ไปพันกินข้าว
ใจอยากกินคำใหญ่ๆคือบ่าวเฒ่าเลย
<laughs> เอาจัดไปเลย
โอ้ยมันใหญ่โพด เรากินคำใหญ่ดิยอม
คำนิดหน่อยเพิ่นก็เบิ่งเฮาอยู่หรอกมั้ง เนาะ เบบี้คอร์สนี่เด้แก้มเข้าไปเลย โดนๆมาจัดหนักเลยใช่ไหมล่ะอู้ ตรงไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อจ้า ลูกหลานเหลนหลน บ่ค่อยได้มานะโดนๆมาเที่ยนึงนะพี่น้อง ถ้ามีโอกาสก็มากิน นำกันเรื่อยๆ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ทุกคนร่ำร่ำรวย
บ้านก็บ่บ้านก็บ่ได้กลับปีใหม่บ้านก็บ่ได้กลับมางานหลาย
พริกก็แตงมาดิ โอ้โหหมักแตงกันเลย สองคนติดไหมเหรอ ไปแล้วค่ะพี่น้องเยอะมากเลย คลิปมันยาวนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวให้หลานเขยกับหลานสาวกิน ก่อนไปจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบในเด้อค่ะ มีทั้งเพจแล้วก็ YouTube นะคะเนาะจังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
ครับ สวัสดีครับ
พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย